ก,ก็กิเกมแบบนี้ต้องเจอดีฟังก่อนถ้าอยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อและขายลหลายเกม Rv ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานานับ8ปีเครดิตดีไม่มีโกงและเพจเปิดบริการตลอด24ชั่วโมงทางช่องเรารับประกันได้เลย <S <S เพจนี้เลยชื่อเพจ tp 7รับซื้อขายเกมออนไลน์มีรหัสเกม Rv มีไอดีให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นเพียง50บาทไอดีโหดแรงสูงตัวเยอะสกินแน่นมีให้เลือกจำนวนเยอะมากใครที่ต้องการรหัสเกม Rv โหดแนะนำเพจนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปน,นะครับ <S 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 ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอตอุศบนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม R O V กันอีกเช่นเคยนะครับสาหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม R O V โค้ด R o V หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ R o V เนอะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกําลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปให,ใหม่ๆเนาะ โอเคนะครับผมนะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับก็เป็นกิจกรรมที่แบบเพื่อนเพื่อน่าจะรอคอยกันพอสมควรเลยนะครับผมนะก็ทางนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับวันนี้ผมขอแนะนำ listman shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย100%้ยและยังมีบริการเติมเกม Rv ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ open id เท่านั้นและยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกมากมายผู้ติด,ดตามในลายมากกว่า160,000คนเพียงแค่แอดไลน์ listman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะช่วงเย็นเนาะก็ใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับช่วยฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกําลังใจให้ผมสักนิดนึงกันด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะก็เมื่อกี้ที่ผมลงคลิปไปนะครับผมนะก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมนะเป็นความเข้าใจผิดของผมเองนะครับผมก็คือสรุปแล้วนะครับเกมเขาไม่ได้แจกเออสกินของฮีโร่ใหม่นั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมาเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับที่แจกแน่ๆนะครับเป็นสกินของ1ตัวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปออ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 ัััััััปเเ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 เดดตพรรรรรร้้้มมมมกกกกกกกนนนนนนนลลลลยยยยคคคบบบผาาา่่่่่่่ะะโีีีี๋วววิททแแไง สรุปแล้วนะครับเจมเขาเแจกเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะก็คือสำหรับใครที่แบบยังไม่ได้เลือกกล่องของฮาร l ควินหรือว่าส่งขวัญให้ฮาร l ควินไปนะครับสามารถที่จะส่งได้แล้วนะครับก็คือเหมือนจะเจมเขาจะแจกเพิ่มหนึ่งกล่องเนาะสำหรับบางคนที่แบบยังไม่ได้ส่งนั่นเองนะครับก็คือใครที่พลาดไปแล้วอยากได้สกินของเบลดัมนะครับก็สามารถที่จะส่งให้ฮาร l ควินได้เลยนะครับแต่ว่านี่ผมส่งไปแล้วนาอก็นี่เลยนะครับส่งให้อันบนสุดเนาะก,ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปส่งนะครับหรือว่าใครที่ตัดใจไปแล้วก็มาเห็นคล ก็จะเป็นสกินที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นั่นเองเลยนะครับผมนะก็นี่นะครับอย่าลืมมากดรับกันด้วยแล้วก็เพื่อนๆถามว่ากดรับได้วันไหนก็จะเปิดได้ในวันที่1นนั่นเองนะครับนะตามระยะเวลาเนาะก็คือสามารถเปิดได้ในวันที่1นึ่งนาะก็อีกประมาณ2วันเท่านั้นนะครับผมนะก็อดทนรอกันอีกนิดนึงนะครับโอเคนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตสกินใหม่ฟรีๆยกเซิร์ฟกันดีกว่านะครับวนว่าจะเป็นสกินของตัวอลไรนะครับเราก็แจกวันไหนนั่นเองนะครับนะถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเเลลยยกกััันนครบผมไป โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เพจกาลิณารีไท a แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ เอาวีเซอร์ไพ่รับปีใหม่นั่นเองนะครับผมนะสองหหแจกรางวัลสุดพิเศษแจกสกินใหม่ฟรีแล้วเจอกันวันที่1นึกราสองห้าหกห้านั่นเองนะครับผมนั้นก็ตรงนี้ทุกคนมันก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับในวันปีใหม่นี้มาสนุกกับเอาวีสกินฟรีปีใหม่นะครับแล้วก็แจกเป็นสกินของเออเบลดัมฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเปิดทุกโหมดเล่นฟรีทุกฮีโร่นะครับผมแล้วก็แจกรางวัลอีกเพียบมากมายเลยนะครับไอแจกคอออลลวววันนนนนตตรงเเเเี้้้ททุกกก่่าาจจะป็็พโมิแฟ อะไรต่างๆนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับวันหะนึ่งก็คือวันแรกของปีมีของขวัญสุดพิเศษแจกฟรีวันที่1มกราคมนะครับแล้วเจอกัรนั่นเองครับสกินตัวนี้นะครับวันหะ่งก็น่าจะเป็นสกินของเอ่อเตี่ยวเซียนนั่นเองนะครับซึ่งคลิปเมื่อกี้อ่ะถ้าเกิดใครดูไปก่อนนะั่นเนี่ยต้องขออภัยขอโทษจริงนะครับวันหะนึ่งซึ่งเป็นความเข้าใจผิดของผมเองนะ้อถ้าเกิดมันดูดีๆแล้วอ๋อมันไม่ใช่ของเตี่ยวมันไม่ใช่ของเอ่อสกินใหม่ยูเอทนี่หว่าทุกคคคคคนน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 นเเเเเออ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 อยนะ UA, ยยย่่่่่่่่าาาาางงงงีีีีี้ะะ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 รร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 รัััััััััับบบบผมมมมมมสสหหฮโโใููกกกกกก็ทจจจจจแฟพวลิ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสกินของเตี่ยวเซียนนะครับซึ่งจะเป็นสกินหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับวันนั้นก็จะเป็นสีฟ้าๆประมาณนี้นะทุกคนเออก็ใครที่เป็นแมนเตี่ยวเซียนนะครับบอกเลยว่าสกินตัวนี้นะครับวันนั้นน่าจะสวยมากๆนะครับแต่น่าจะเป็นสกินระดับลิมิเต็ดสีเขียวแล้วทุกคนก็คือแบบไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเปลี่ยนแค่สีชุดสีเสื้อปกตินั่นเองนะครับนะส่วนกิจกรรมข้างในก็ยังไม่มีบอกเลยนะทุกคนว่าเล่นยังไงอะไรยังไงนั่นเองนะครับวัน่ะก็ต้องรออีกรอบหนต่างนะ จะไม่ค่อยชอบนะทุกคนนะสำหรับการแลกโค้ดนั่นเองนะครับสำหรับสกินใหม่ของเตียวเซียนตัวนี้นะครับโอเคถ้าเกิดสมมติว่ากิจกรรมมาแล้วหรือว่าหลุดกิจกรรมออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับหรือว่ากิจกรรมมันเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นสอนรับแล้วก็สอนวิธีการเนอ่์อทำนะครับผมเนะาะเกิดสมมติว่าสกินตัวนี้รับได้แบบต้องทํากิจกรรมนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาติดดกันเลยละกันในคราวหนก็คือนี่เลยในคราวหนกกิจกรรมเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับกิจกรรมสุดพิเศษปีใหม่มาแล้ว RV ตีป้อมส่งท้ายปีก็คือนี่นะครับถ่ายภาพหรือวิดีโอฉลองปีใหม่ในเกม RV สุดสร้างสรรค์ตามสไตล์ของคุณชิงสกินนะครับผมนะอันติเมตฟรีนั่นเองนะครับกติกาก็ตามนี้เลยนะทุกคนถ่ายภาพหรือวิดีโอฉลองปีใหม่ในเกมอย่างสร้างสรร์นะครับอลงโซเชียลช่องทางใดก็ได้ดังต่อไปนี้นะครับผมนักก็จะมีทั้ง Facebook นะครับอินสตาแกรมนะครับหน ตอกได้เองในเขานะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็ระบุสกินนะครับระดับอันติเมดที่ต้องการนะครับผมแล้วก็ Open ID ของบัญชีที่เราจะได้เอาแบบเอารังวัลนั่นเองนะครับก็หรือว่าโอ e n ID อดีสำหรับเพื่อนๆที่แบบไปเติมเกมกันอะไรเงี้ยก็คันลอก Open ID ตรงนั้นมาด้วยนะครับแล้วก็ระบุสกินด้วยนะครับพร้อมติดแฮชแท็กนะครับ ตีป้อมส่งท้ายปีนั่นเองนะครับนะก็กิจกรรมกติกาจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับกิจกรรมก็จะเริ่มแต่วันนี้เลยนะทุกคนวันที่30มสิธันวาคมนะครับถึงวันที่2มกรานั่นเองนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเออเมื่อเมื่อ่ะกี้นั่นเองนะครับผมนี่สกินคอจะมีประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูข้อที่สี่นะครับนผู้ชนะสิบท่านจะได้รับสกินอันติเมทที่เลือกไว้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะครับใครอยากได้อยากทานะครับก็สามารถมาทํามาร่วมสน อันติเมตแบบฟรีๆไปก็ได้นะทุกคนนะตัวนี้ใครอยากได้ตรงไหนนะครับก็สามารถมาลองทําก็ได้นะครับกติกาก็ตัวนี้เลยนะครับที่ผมอัปเดตไว้นะหรือว่าจะมาลองดูที่ Fan page Facebook, แฟนเพจเฟซบุ o กกาลิณ่าอาร์วีไทยแลนด์ก็ได้นะครับเพื่อทําความเข้าใจกันอีกรอบนึงนั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็จะมี2สกินฟรีๆนะทุกคนก็คือมีอ ien, กมกสกินของเตียวเซียนสกินตัวนี้รับได้ฟรียกเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็เออสกินของอันติเมตนะครับอันนี้คือต้องทํากิจกรรมนั่นเองนะครับถึงถึงว่าจะรับได้นั่่่่นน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 นเเเเเเออออองงาะะะะแแลลล้้้ววกกกกกก็็็ตีีีคคครรรััับบปหหหมมมุุุดดฟฟณ์ใใทสิ๋ย เรามาดูที่สกินใหม่ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นสกินใหม่ของเออซานิดนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นสกินหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนก็คล้ายๆกับเออพวกเอลสุนั้นทุกคนสาหรับเออสกินตัวนี้เลยนะครับก็มีความใกล้เคียงกันมากๆนะทุกคนเกี่ยวกับเออสกินของเอลสุเนาะแล้วก็นี่นะครับผมเหมือนจะเป็นเอฟเฟกใหม่อ่ะทุกคนนะก็เนี่ยเขาเขียนว่าอุปกรณ์เทศกาลดอกไม้ไฟนะครับอะอุปกรณ์ใหม่ดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับโอเคอันนี้เขามีคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวรอๆมาดูซิว่ามันเป็นยังไง You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back โอเคนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าปมื่อกีที่ผมลองดูเนาะไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะทุกคนนะมันก็จะอาจจะใกล้เคียงกับเออเหมือนเอนอไอซ์โนบอลนั่นเองนะครับแต่ว่าไอซ์โนบอลเหมือนใส่โดนฮีโร่มันก็จะกลายเป็นตุ๊กตาหิมะใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกดมานะครับผมนะก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรแตกตา่างน่นเอนะครับแต่ว่าที่รู้ตอนนี้นะครับอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าไว้ใช้ในทํากิจกรรมใหม่หรือเปล่านั่นเองนะครับนะสำหรับเออตรงนี้นั่นเองนะครับนะก็ต้องมาลองลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะทําอะไรได้้้มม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 ัยแต่่่่่เเเเืืือมมออออออกกกกีีาาทไไีทททผง็คคคนนไไไสาาารรถํะดลลุิป ผมลองดูนะเอฟเฟกก็คลิปก็ไม่เลือดไม่ลดนะครับใส่ศัตรูก็ไม่รู้ว่ามันเต็นอะไรนะใส่เพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้ขึ้นด้วยนี่เองครับเหมือนจะแบบเออแค่แบบให้มันสวยขึ้นเฉยๆหรือเปล่าภายในเกมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ต้องเออลองดูกันอีกทีนึงนะครับว่ามันสามารถทําอะไรได้เนาะแต่ว่านี่ก็จะเป็นเอฟเฟกใหม่นะครับที่จะเอามาให้เราได้เล่นกันนั่นเองนะครับเกี่ยวกับเออช่วงเทศกาลนั่นเองนนครัวผมเนาะโอเคโอเคนะคราบนี้นะสําหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณ ท,ที่เป็นกล่องตาอัญเชิญประธานพรใน้ Leah> นะตครับตรงนี้นะคร aro aro ับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกให้เออคลิปหน้านั่นเองในคราวนะก็ใครที yeah> <t <t ่อยากรู้ใครนะครับที่อยากได้และยังไม่ได้ทานะครับก็สามารถไปทําคลิปนี้ได้เลยนะครับกติกาก็อยู่ในคลิปเลยนะครับผมนะก็สามารถวันนี้ังสามารถทําได้อยู่นะครับแต่ว่าพวกงนี้ผมจะมาสุ่มแจกให้แล้วนั่นเองนะครับนะก็ใครยังไม่ได้ไปทําแล้วก็ใครอยากได้ก็สามารถไปทําได้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ในคราวนะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนก็มาพูดถึงเออกิจกรรมแจกสกินใหม่ฟรีแน่่นนออรจกกกยเมผล็ง เจมเขาก็แจกเพิ่มมาให้แล้วนะครับอีกหนึ่งกล่องใครที่ยังไม่ได้ส่งให้ลิควินอย่าลืมส่งให้ฮาริควินด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ใครดูคลิปจบบ้างก็เหมือนเดิมนะครับขอไม่บอกกันให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขออภัยโทที่นี้ด้วยนะครับที่สําคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกําลังใจในการทาคลิปเราก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อตอุซบก็ต แล้วเจอกันบา,บายครับ